ก็เท
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มากินสุกี้กันนะคะ
อันเดียว
จริงๆเราก็กินสุกี้บ่อยนะคะ แต่แค่ไม่ถ่ายเพราะว่ากลัวทุกคนเบื่อ
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ พวกเราก็เลยใส่ลูกชิ้นลงไปก่อนเลยค่ะ
ต่อไปก็ใส่ผักค่ะ แล้วก็ใส่แครอทเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดไปค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักต่างๆไปให้หมดเลยนะคะ โอ้ยมีเห็ดเข็มทองด้วย ใส่ไปให้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีที่เด็ดนะคะ นั่นก็คือน้ำจิ้ม เอ็ม เค อันนี้มีขายที่เซเว่นด้วยนะคะ ได้น้ำจิ้มมาแล้ว แล้วก็เทใส่ถ้วยเลยนะคะ
ต่อไปถึงหมูสามชั้นค่ะ
หมู
นี่
ที่จะบอก
หมูเยอะมากเลยกินจุกๆไปเลยค่ะ
รุนแรง
ใส่หมูลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ใส่หมูเสร็จแล้วนะคะ
ต้มไปจ้ะ คือ
แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ
รับคนพร้อมทาน
โอ้ยทุกคนจริงๆกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
น่าจะหิว
ต่อไปหมูบดแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ทำหมูเด้งนะทุกคน
รอให้มันเดือดแล้วเราก็ใส่หมูบดเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวปรุงรส
ใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปอีกหนึ่งอันนะคะ
ฝากไว้ปิดประตูด้วยนะคะ
อันนี้หมูบดซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
ไม่รู้เลย
แล้วก็ใส่เป็นลงไปเลย
น่ากินใช่ไหม <laughs> กินเห็ดนะ
โอ้ยทุกคนแค่นี้ก็ดูเยอะแล้วนะคะ
เห็ดทองใส่ไปเลย
แต่มันต้องใส่ให้จุกๆค่ะ ต้องใส่ให้หมด ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ
สองฟองจ้า
ก็รอให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยกินแล้วก็รอไปเลย นี่เราก็ใส่ ผักลงไปอีกเลยนะคะทุกคน ใส่ไปเลย
เดี๋ยวเราก็คนสักนิดหน่อย
ล้น
โอเค
ล้น
โอ้ยมันเหมือนจะล้นเลยนะทุกคน น่ากินมาก
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะใกล้สุกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่ง
ว้าว
ตอนนี้คือล้นมากเลยนะคะทุกคน
คนที่เที่ยวก็หากินเอง
อันนี้ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันเล
ตามร้านทั่วไปนะคะไม่มีอะไรนะ สุกแล้วทุกคนจัดเลยนะคะ
ย
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ
จัดตามสะดวกเลย
ทุกคนหิวมาก
ยกเว้นหมูเด้งหมูอื่นสุกหมดแล้วเพราะว่าหมูเด้งใส่สุดท้ายยัง
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ มากินกันเลย
เอาเลย
อันนี้มีหมูด้วยเราเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เพราะว่าทุกอันน่ากินไปหมด แต่จริงๆเนี่ย เราอยากได้เห็ดเข็มทองค่ะ
หนูเอาอันที่เห็นก่อนเลยเอาอันที่เจอก่อน
กำลังหาอยู่ แต่ว่าเราหยิบอันข้างบนก่อนดีกว่า งั้นเอาหมูก่อนนะคะ
ก็ชอบลูกชิ้น
ทุกคนนะคะ ข้าวโพดน่ากินมาก เราก็ขอหยิบไปเลย
สูงไหมมานั่งฝั่งนี้ไหม
โอ้ข้าวโพดสุกด้วยนะคะ กำลังร้อนๆเลย เดี๋ยวเราก็จะหยิบซุกี้กันเลย
ไม่เป็นไรเก็บเลย
โอเคค่ะ
วุ้นเส้นยังไม่เปื่อย
หนูก็หยิบไปหลายอย่างด้วย
ไม่ใส่มันจะยังแข็งอยู่เนอะเอาส่วนอื่นก่อน ลูกชงลูกชิ้น
ตอนนี้เราก็ตักไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน กำลังหิวซะด้วย
หมูได้ยกเว้นหมูเด้งหมูอย่างอื่นได้หมดเลย
ตักไปเลยเอาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซุกี้ของที่เราซื้อมา
ไม่ใช่
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็กินไปให้หมดเลย
นี่
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
น้ำจิ้ม
เอ็ม เค เป็นไง อืม โอเคนะ อยู่ข้างล่าง วุ้นเส้นบังหรือเปล่าไหนขอดูดิ เออ นั่นแหละ วุ้นเส้น เดี๋ยวชิมให้นะ ไม่แน่ใจว่าสุกหรือยัง เอาเลยจ้ะ เดี๋ยวขอชิมวุ้นเส้นให้ก่อนนะ วุ้นเส้นยังไม่ได้นะทุกคน เหนียวมาก
คนชอบน้ำจิ้มแบบไหน
โอ้โหทุกคนกินใกล้หมดแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยทุกคน มื้อนี้อิ่มมากเลยนะคะ
ใหม่เด้อฝากพูดเด้อทุกคนชอบน้ำจิ้มแบบ
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน แถมยังอิ่มด้วย
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะกับการกินซุกี้วันนี้ของพวกเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มื้อนี้อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ